คุยกันว่าปัญหาหลักปัญหาอันดับหนึ่งของคนไทยอ่ะก็คือเรื่องจุดด่างดำฝ้ากระเพราะว่าเราหนีไม่พ้นเรื่องของแดดเรื่องของไฟอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆอ่ะทุกคนตอนนี้ต้องพึ่งเมคอัพแต่งหน้าจะหายากมากที่หน้าสดแล้วไม่มีริ้วรอยหรือจุดด่าง
ใช่ ใช่
อืม
ดำ
ยากจริง
เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเราเลยทำการไปคุยกับโรงงานระดับ world class เลยนะคะโรงงาน1ใน
ๆค่ะ
5 ของประเทศเกาหลีว่าปัญหาของคนไทยอันนี้เป็นหลักมากๆจริงๆเกาหลีเนี่ยเขาบอกเลยว่าโสมเนี่ยมันสามารถช่วยลดฝ้าได้ดีมากๆโดยเฉพาะโสมดำเพราะว่าโสมดำตัวนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่อยู่ดีๆโสมมันเกิดมาจากธรรมชาติเป็นโสมดำนะแต่
อืม
อืม
โสมของเราเนี่ยต้องทำการอบก่อนจากสีขาวสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะอบถึง9ครั้ง ยิ่งอบนานเท่าไหร่เนี่ยสารสกัดที่เป็นแบบมีประสิทธิภาพที่สุดเข้มข้น
อ๋อ
อื
ที่สุดมันยิ่งออกมา
จนมันกลายเป็นสีด
ม
อ๋
ำ
ใช่อบจากสีขาวกลายเป็นสีดำเพราะฉะนั้นใช้เวลาอบนานมากๆเลยนะคะ
อ
นี่ไง
ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยลดเลือนเรื่องจุดด่างดำฝ้ากระอะไรต่างๆเป็นตัวทุบฝ้าที่ดีจริงๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนอกจากนั้นยังมีเรื่องของขิงดำเข้ามาด้วยแล้วก็มีชาหมักดำด้วยซึ่งตัวนี้นะคะนอกจากช่วยเรื่องฝ้ากระแล้วยังจะช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
อืม
ครั้งที่แล้วเนี่ยที่พี่หนิงมาเนี่ยเราเห็นเลยว่าเขาแบบแพ้หน้า
ค่ะ
ใช
ใช่เขาไป่แพ้น้ำมา
แพ้ง่ายเพราะว่าผิว ใช่เพราะว่าผิวมันอาจจะไม่แข็งแรงอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าหลังจากที่เขาใช้โสมดำเนี่ยแป๊บเดียวประมาณไม่ถึง7วันเนี่ยนะคะก็สามารถบรรเทาเรื่องผิวอักเสบ
ค่ะ
ใช
อืม
เรื่องผิวแดงอะไรต่างๆได้แล้ว
่ วันนั้นพี่หนิงเช็ดหน้าให้ดูแล้วทาเลยว่า
เออ
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่พอแพ้แล้วรีบใช้
อื
ใช่
ดีขึ้นเยอะ
ม
แล้วเขาก็ถ่ายให้ดูเลยตั้งแต่แบบโหหน้าเขาตอนนั้นแบบอักเสบมากจนแบบใช้ตัวนี้นะคะเป็นเวลาแบบไม่ถึง7วันก็รู้สึกว่าบรรเทาอาการขึ้นอาจจะไม่ได้หายขาดแต่ว่ามันช่วยรักษาได้
มาก ใช่ ใช่
อ่
จริงๆ
ค่ะ
า
นึกออกไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เราสองคนมาการันตีคืออันนี้เนี่ยเราทำผลวิจัยออกมาจาก
อืมอืม
Dermscan นะคะซึ่งเป็นคือเรียกได้ว่าเป็นผลวิจัยที่มา ให้คนวิจัยประมาณเกือบ30คน
อ่าเพื่อ
แล้วเขาอะลองจริงๆว่าใช้ประมาณแบบ28วันแล้วเขา
นี่ไง
อ่า
เพื่อให้คนได้ลองแล้วก็เห็นผลเท่าไหร่กี่
เห็นผลเรื่องว่า ใช่
เป็นผลจาก
เปอร์เซ็นต์
ใช่เป็นผลแบบ
30 คนนี้
ใช่
จริงๆจริงที่เขาลองใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ